ไงหัว
เฮ้ยโอ้เบรกยังมาอีกเนาะครับโอ้
นี่
บ่าวยุ่งครับ งัดยางคาล้อครับมื้อนี้
คือเก่า
คือเก่าสไตล์บ่าวยุ่ง อ่าต่อเข้าไป ปึ๊บแล้วยางเสียบครับ งัดชิวขึ้นมา อ่าค่อยๆงัดครับอึ๊บอ้าวเรียบร้อยออกแล้ว เอามือจับไปขาหนึ่งเหล็กยางแงะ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 มาปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บเออแน่นอนแน่นอน อ่ะข้างหลังเฮ็ดจังไดเนาะทีนี้เอ้า
มีหลายวิธี
มันมีหลายวิธีบ่บ่ยุ่ง
งาน
เฮ็ดจังไดเนาะโอ้สักไปเลยบ่
งาน
อ๋อ
นี่แหก ปั๊บเนาะ
อ๋อโหกระแทก
นี่แหกเอา
เฮ็ดง่ายแท้เอ้า
นี่นี่
ออกจ้อย
นี่มันมีหลายวิธีเห็นเนาะ
เอ
นี่เห็นเนาะ
อ ครับโอ้
นี่
แน่นอนแน่นอนเลย
เฮ้ยเกือบเกือบ
เอ้า
ยังวะ เฮ้ยอาจารย์
ไหนไหน
เกือบไม่ได้เนี่ย
โอ้โห อย่าบอกว่าเหยียบส้นสูงหัวนี่
เออ
โอ้ยมา
อย่ามาเหยียบเหยียบสูงๆเนาะ
ไหนไหนไหนนี่ มาแมนคอนเทนต์ได้ครับเรื่องจริงเนี่ยนี่
งึดหลาย เออ
ฮะ ฮึบ
เอาไป เอาไป
เนี่ยเข้าไป
ยุบ
อ่างัดออกมาอ๋อออกได้
ยังไง
แน่นอนแน่นอน
กลับมา
ฮะ โยกซ้ายโยกขวาดึงออกมาจ่อย
ปั๊บ เราจะไปเหยียบเหยียบยังไงหัว
เฮ้ยนี่นะนี่นะ ฮะนี่
เออ
รองเท้าส้นสูงกันเลยเด้อนี่
เออ
ฮะ
นี่
ว่าได้ตัวได้ครับเหี่ยว
เออไปไปปะ
เดี๋ยว
ครับปะด้วยสติมเย็น นะครับนี่ นะครับ อันนี้เป็นสติมปะยางในโดยเฉพาะนะครับผมเนี่ยนะ เสร็จแล้วก็ปะลงไปแล้วก็ เก็บยางนอกนะครับเก็บห้อยยางนอกนะโอเค
โอ้เบรกยังมาอีกเนาะ
รอนะรอนะ
โอ้แบกยางใส่เลยครับประเด็นนี้ฮะ ฮะ
เดี๋ยวว่าสนุกสนานซีเรียสกันมัน แน่มันนี่ ชึบเนี่ยไป
ฮึบดันเข้าไปครับให้มันจุก
ชึบ นั่นน่ะมันแม่น
ให้มันตรงกับกระทะนะ
เออเฮ้ยเงี้ยวะ
ห้อยพาไว้นะเห็นไหมกระทะเออคอยซุบลงมาครับซุบลงมา
เนี่ย เนี่ย ยังไง
ง่ายๆครับปึ๊บ
ตาก็ยุ่งคนทำใจแล้ว
ปึ๊บ ปึ๊บ
ต่อไป
ตอก ฮะ ติดขอบหน่อยนึงครับ ตอกตอกเข้าได้ ครับ ปั๊บอ่าเข้าแล้วเข้าแล้ว ปึ๊บปึ๊บเอาจุกสี่ออกมาพอดีเลยนะ
แอนเนาะ
อ่านะ
อ่า
อ่า
หมุน
หมุนติ้วติ้วเอาจุกลงล่างวะ
ตกลงล่าง
ปึ๊บเนี่ยครับใส่ชิวครับ ไว้อย่างเทิงหมายมันหลุดมา ปั๊บ ตอกไปตอกไปไล่ไปไล่ไปเอ้า เรียบร้อย
ได้ขึ้นกัน เราสีว่าอีกใช่ละ มาศูนย์รอไปอีกครับ
สุดหล่อว่าไรต่อไปของก็ครับ <laughs>